ราชาวีรบุรุษกับราชาผู้พิชิตแห่ง Fate Zero ผมว่าคู่นี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาน่ารักดีนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่อง Fate Zero ในวันนี้นะครับ ผมมาด้วยหัวข้อที่ว่ากิลกาเมชปะทะอิสกันดานั่นเองครับ โดยการปะทะในที่นี้คือจะเอาเรื่องราวของความสัมพันธ์ของพวกเขาที่ได้มีการทั้งประคารมกัน ได้มีการต่อสู้กัน ได้มีการแสดงฝีมือกันมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมก็ plan ไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำโปรเจกต์ของพวก Fate ซีรีส์ต่างๆนานาออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกมาถี่เหมือนกับอนิเมะที่มันมีแบบเป็นระดับร้อยตอนอย่างนั้นนะเนาะเออแต่ว่าอันนี้ก็ให้เป็นการเปลี่ยนรสชาติไปก็ว่าได้ครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการหยิบตัวละครโปรดของผมตัวหนึ่งใน Fate Zero มาพูดคุยนะครับนั่นก็คือพี่กิลกาเมชคนนี้นี่เองครับซึ่งกิลกาเมชบทบาทของใน Fate Zero บอกได้เลยว่าทำได้หลายคลิปมากๆโดยที่วันนี้ก็มาประเดิมกันก่อนนะครับกับตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบเขาไม่น้อยเลยนะนั่นก็คือราชาผู้พิชิตอิสคันดานั่นเองครับซึ่งวิญญาณวีรชนผู้นี้ก็เป็นคลาสไรเดอร์นะครับโดยที่ว่าเขาก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่โคตรดีมากๆครับบทบาทของไรเดอร์ในภาค Zero เนี่ยมีความตลกขบขันมีความจริงจังแล้วก็มีความเป็นศักดิ์ศรีของราชาอะไรพวกนี้ที่โคตรดีเลยครับแต่ทีนี้เมื่อมีราชาถึงสองตนแบบนี้เขาก็ต้องมาเชือดเฉือนให้เราดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้ที่เหนือกว่าก็ว่ากันไปเนาะซึ่งราชาที่ปรากฏขึ้นมาในของการต่อสู้สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สี่ใน Fate Zero นี้จะมีเป็นเซเบอร์อีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะนับว่าเป็นราชาสาวน้อยที่เรายังไม่พูดถึงเยอะในคลิปนี้กันแล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาขยี้ให้เห็นเลยครับว่ากิลกาเมชกับอิสคันดาหรือบางทีผมอาจจะเรียกเป็นอาร์เชอร์กับไรเดอร์ในของภาคนี้เนาะมีเรื่องราวอะไรยังไงให้เราพูดถึงกันบ้างเนี่ยผมก็ได้ลองแบ่งมาแล้วนะครับเป็นสี่ chapter ที่พอจะหยิบยกเรื่องราวที่เป็นความสัมพันธ์ของเขาสองคนนี้มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังได้ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปกันทีละหัวข้อเลยครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องพูดถึงการเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับการเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็เป็นศึกแรกที่แลนเซอร์ได้ปะทะกับเซเบอร์ตัวนั้นเนาะซึ่งสองคนนั้นไม่ใช่ประเด็นครับผมเรากำลังจะพูดถึงไรเดอร์ที่โผล่มาแทรกแซงการต่อสู้ในครั้งนั้นนะครับไรเดอร์เนี่ยเขาปรากฏตัวขึ้นมาโดยที่ว่าประกาศให้ผู้ที่เข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ทุกตนที่เป็น Servant มาร่วมกองทัพต่อสู้ไปพร้อมกับข้าแล้วก็มอบจอกศักดิ์สิทธิ์ให้กับราชาผู้พิชิตอย่างข้าซะซึ่งก็เป็นการประกาศศักดาของตัวเองนะครับว่าตัวเองคือราชาผู้พิชิตอิสคันดาบาบาบาซึ่งอนิเมะ Fate ซีรีส์ต่างๆที่ผมดูมานะครับเขาจะค่อนข้างระวังว่าอย่าเพิ่งเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นวิญญาณวีรชนคนไหนเออไม่งั้นแล้วเขาอาจจะรู้จุดอ่อนของเราได้แต่ว่าอิสคันดาหาแคร์ไม่ครับเขาเนี่ยเชื่อมั่นในความเป็นราชาผู้พิชิตของเขานะครับก็มีการชวนแลนเซอร์ชวนเซเบอร์มาให้เป็นพวกด้วยซึ่งตรงนั้นนะครับแน่นอนว่าแลนเซอร์กับเซเบอร์ไม่มีใครเอาด้วยสักคนเลยครับผมแต่ทีนี้คำพูดที่ประกาศศักดาความเป็นราชาของอิสกันดานะครับมันไปสะกิดหูอาเชอร์ของโทคิโอมิเขาให้ครับผมนั่นก็คือท่านกิลกาเมชคนนั้นนั่นเองนะคือกิลกาเมชก็รู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของอิสคันดานะครับบอกว่าเหมือนจะมีสวะที่ไหนไม่รู้มาอ้างตัวเป็นราชาแล้วก็มองข้ามหัวข้าไปสินะข้านี่แหละคือราชาที่แท้จริงแล้วทีนี้กิลกาเมชก็จะได้มีการเปิดตัวมานะครับก็ใช้คำว่าเป็นการเปิดตัวแล้วก็ได้เจอกันครั้งแรกแต่ว่า ในครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเยอะนะครับกิลกาเมชมันแค่หมั่นไส้ว่ามีคนมาอ้างตัวว่าเป็นกษัตริย์เป็นราชาอย่างนี้ทั้งๆที่ตัวของกิลกาเมชเนี่ยควรจะเป็นราชาที่อยู่สูงที่สุดใช่ไหมครับซึ่งนั่นถือเป็นศึกแรกของการปะทะกันของ Servant นะครับแล้วก็มีการรวมตัวกันเยอะมากเลยเนาะคือแบบไรเดอร์มาแล้วอาร์เชอร์มาแล้วแล้วทีนี้มี Berserker ปรากฏตัวขึ้นมาด้วยแล้วไอ้ Berserker เนี่ยมันดันไปกวนตีนกิลกาเมชเข้าให้ครับผมก็เลยเป็นศึกเล็กๆน้อยๆกิลกาเมชโชว์ฝีมือให้เราเห็นก่อนแล้วไรเดอร์เนี่ยก็วิเคราะห์เลยว่าไอ้วิญญาณวีรชนคนนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ไอ้นักรบคลั่งคนนั้นมันก็พอรับมือได้อีกนะอะไรเงี้ยนะครับคือขณะที่ก็ดูๆกันไปดูๆกันมานะครับโทคิโอมิก็ใช้เรจูในการบัญชาให้กิลกาเมชถอยออกมาก่อนครับผมทำให้กิลกาเมชกับไรเดอร์ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเยอะนะเรียกว่าเห็นหน้าค่าตากันไว้นะแล้วกิลกาเมชก็บอกว่าศึกหน้าที่จะมีการต่อสู้หลั่งเลือดกันของพวก Servant ก็ขอให้เหลือเพียงวิญญาณวีรชนผู้เป็นราชาที่เหมาะสมจะต่อกรกับข้าก็แล้วกันนะอ่ะกิลกาเมชก็ถอยทัพไปตามเรจูของโทคิโอมิเนาะส่วนไรเดอร์ตอนนั้นก็คือมีประเด็นกับพวกเซเบอร์เล็กๆน้อยๆครับอ่ะแต่ว่าตรงนี้เราตัดไปเข้ามาสู่ phase ที่สองของการเจอกันของอิสคันดากับกิลกาเมชกันอีกทีหนึ่งนะครับนั่นก็คือในช่วงประมาณตอน สิบเอ็ด เนาะที่มีการตั้งวงเหล้ากันโดยที่ว่าตอนแรกเนี่ยไรเดอร์บุกเข้ามาที่คฤหาสน์นะครับตอนนั้นเป็นคฤหาสน์ของไอริสฟิลเนาะแล้วทีนี้ก็มาบอกเซเบอร์ว่าไปตั้งวงเหล้ากินกันหน่อยไหมในสวนของเจ้าซึ่งไรเดอร์ก็ชวนเซเบอร์ไปดื่มเหล้าด้วยนะครับคือเหมือนตัวเองก็ไปซื้อเหล้าในเมืองมาเนาะเตรียมตั้งวงเต็มที่เลยนอกจากนั้นแล้วระหว่างที่เดินในเมืองเนี้ยเฮียแกไปเจอกับกิลกาเมชด้วยครับแล้วก็ชวนกิลกาเมชมาบอกว่าอาเชอร์เจ้าสนใจมาร่วมวงมาถามตอบมาสนทนาอะไรกันไหมซึ่งกิลกาเมชเองก็อ่ะโอเคตอบคำรับเชิญนะครับซึ่งการปรากฏตัวของกิลกาเมชที่มาที่สวนของปราสาทไอซ์เบิร์นตอนนั้นนะครับก็จะเป็นการมองว่าพื้นที่นี้เหรอที่เจ้าชวนข้ามาให้สังสรรค์ด้วยกันมันช่างเป็นพื้นที่ที่ไร้รสนิยมเป็นที่สุดเลยนะนอกจากนั้นแล้วนะครับกิลกาเมชยังหยามอีกว่าไอ้เหล้าที่เจ้าซื้อมาเนี่ยมันเป็นเหล้าชั้นต่ำสิ้นดีเลยข้าจะให้ได้เห็นว่าสมบัติของข้านั้นมันมีเหล้าชั้นดีขนาดไหนนะครับกลายเป็นว่ากิลกาเมชก็อ่าโชว์เหล้าของตัวเองเลยครับผมพอเซเบอร์กับไรเดอร์ได้กินปุ๊บก็โอ้โหรสชาติดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกิลกาเมชก็บอกว่านี่มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าสมบัติของข้ามันก็ต้องมีของที่ชั้นเลิศและก็ดีที่สุดแบบนี้นี่เองนะตอนนั้นแม้มันจะมีความตึงอยู่นิดนึงว่าวิญญาณวีรชนระดับกษัตริย์มาคุยกันสามคนแบบนี้นะครับผมชอบมากที่มีคนนอกอย่างไอริสฟิลกับเวเบอร์อย่างเงี้ยที่ได้แต่เฝ้ามองว่าสามคนนั้นเขาคุยอะไรกันว่าซึ่งตัวนี้เราจะโฟกัสไปที่การพูดคุยของอิสกันดานะครับเขาเรียกมาเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็มีประเด็นหลักก็คือถามซิว่าเจ้าจะเอาจอกศักดิ์สิทธิ์ไปทำให้ความปรารถนาอะไรเป็นจริงอย่างนั้นหรือซึ่งตัวกิลกาเมชบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความปรารถนาอะไรมากมายเพราะยังไงแล้วก็ตามเนี่ยไอ้จอกศักดิ์สิทธิ์มันก็เหมือนกับเป็นสมบัติหนึ่งที่อยู่ในคลังสมบัติของเขาเพียงแต่ว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยตัวกิลกาเมชก็บอกนะครับว่าจำสมบัติทั้งหมดที่อยู่ในคลังของตัวเองไม่ได้หรอกส่วนอิสกันดาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าอยากจะได้กลับชาตินะได้กลับมามีชีวิตแล้วก็ได้พิชิตโลกอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นจุดประสงค์หลักของราชาผู้พิชิตคนนี้นะครับโดยการสนทนาครั้งนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของเซเบอร์เข้ามาโดยที่เซเบอร์เขาบอกว่า เขาอยากได้จอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปกอบกู้บริเตนซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขานะครับซึ่งตอนนั้นมันก็จะเริ่มเป็นเสียงแตกของกิลกาเมชกับอิสคันดาแล้วนะครับคือกิลกาเมชกับอิสคันดาเนี่ยจะขำเรื่องเดียวกันนะครับว่าเซเบอร์เนี่ยเขาเป็นราชานะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนไม่ยอมรับการเป็นราชาของตัวเองเป็นราชาที่ตัวเองจะต้องเสียสละเพื่อประชาชนอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอิสคันดาเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าราชาจะต้องเห็นแก่ตัวให้ประชาชนมารับใช้นะแต่เขามองว่าจุดยืนของราชาครับมันคือการที่เราอยู่ในตำแหน่งของเราแล้วพวกประชาชนเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการเสียสละเรื่องของการทำเพื่อกษัตริย์ของตัวเองในเมืองนั้นๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องราวตรงนี้ซึ่งกิลกาเมชก็เห็นด้วยในมุมนี้กับอิสคันดานะครับทำให้บทสนทนาตรงนั้นนะครับมันจบลงด้วยการที่ว่าอิสคันดาไม่ยอมรับในตัวเซเบอร์ในฐานะราชาและเพราะเธอเป็นแค่สาวน้อยที่ไล่ตามอุดมคติของตัวเองเท่านั้นแต่ในทางกลับกันนะครับกิลกาเมชเขาจะบอกกับเซเบอร์ว่าเจ้าไม่ได้ผิดอะไรนะถ้าเจ้ายึดมั่นในอุดมคตินั่นละก็ลองไปให้ถึงที่สุดดูสิอ่าซึ่งตัวนี้กิลกาเมชเขาก็จะมีจุดประสงค์แฝงของเขาด้วยนะแต่ใดๆก็ตามแล้วท่ามกลางวงเหล้าตรงนั้นนะครับมันจะมีแขกไม่ได้รับเชิญจะเข้ามาร่วมดื่มด้วยครับผมแต่เขาไม่ดื่มครับมาหาเรื่องแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอิสคันดาต้องกำจัดทิ้งไปแขกรับเชิญผู้นั้นคือ Assassin นั่นเองครับวิญญาณวิรชนฮัสซันที่มาในคลาสของ Assassin นะครับก็มาปรากฏตัวหาเรื่องแล้วก็โดนอิสคันดาผู้เป็นคลาสไรเดอร์คนนี้ใช้โฮกุที่มีชื่อว่าไอโอเนียนเฮไทรอยครับผมซึ่งโฮกุอันนี้ก็คือเป็นเขตอาคมเฉพาะตัวด้วยนะครับมีกองทัพของตัวเองเนาะในการที่จะพุ่งเป้าเข้าโจมตีพวก Assassin ทั้งหลายและในจุดนั้น Assassin ก็โดนการโจมตีนี้ไปจนไม่เหลือซากเลยครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ Servant ที่ถูกกำจัดไปเป็นตัวแรกก็คือ Assassin นั่นเองครับซึ่งพอจบตรงนั้นเนี่ยกิลกาเมชเห็นโฮกุของอิสคันดาแล้วรู้สึกอะไรหรือเปล่าก็โอเครู้สึกใจเย็นอยู่ได้แสดงว่าโฮกุของกิลกาเมชมันต้องดีกว่าอยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะเนาะก็ถือว่าบทสนทนาในวงเล่าของทั้งสามคนนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราก็จะมาได้เห็นสองคนนี้มีการเชือดเฉือนกันก่อนจะนำไปสู่ช่วงการตัดสินนะครับนั่นเป็นศึกการต่อสู้ที่ปีศาจอย่างแคสเตอร์ได้อัญเชิญขึ้นมาซึ่งในศึกนั้นก็จะมีเซเบอร์แลนเซอร์และก็ไรเดอร์เนี่ยในการร่วมมือกันเพื่อจะกำจัดปีศาจของแคสเตอร์ไปซึ่งในระหว่างที่สาม Servant นั้นกำลังต่อสู้กับปีศาจของแคสเตอร์ใช่ไหมครับอาร์เชอร์เองเขาก็ต่อสู้กับเบอร์เซอร์เกอร์อยู่ด้วยเหมือนกันครับผมซึ่งมันเป็นศึกกลางน่านฟ้าในยามค่ำคืนนั้นซึ่งถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของการสู้ไปอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตายของแคสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการที่เซเบอร์สามารถใช้ Excalibur ได้นะครับเมื่อการต่อสู้ครั้งนั้นจบลงเนี่ยหลังจากที่เซเบอร์ได้โชว์ประกายแสงของตัวเองใช้โฮกุ Excalibur โจมตีใส่แคสเตอร์จนเละไปแล้วครับเราจะได้เห็นบทสนทนาสั้นๆของกิลกาเมชกับอิสคันดาโดยที่ว่าสองคนนี้คุยกันนะครับกิลกาเมชบอกเลยว่าเจ้าไม่เห็นหรือไงว่าประกายแสงของเซเบอร์เนี่ยมันช่างสวยงามมากแค่ไหนแบบนี้เจ้าจะยังปฏิเสธเซเบอร์ในฐานะราชาอยู่อย่างนั้นเหรอส่วนอิสคันดาก็บอกไปเลยนะครับว่าไม่ว่ายังไงแล้วเนี่ยสำหรับเธอเองมันก็เป็นแค่สาวน้อยที่ไล่ตามอุดมคติของตัวเองไปข้ามีหน้าที่ในการที่จะชี้นำเด็กสาวผู้นั้นให้ไปในทางที่ถูกต้องถ้าเจ้าจะเป็นสาวน้อยเจ้าก็ต้องเป็นสาวน้อยถ้าเจ้าจะเป็นราชาเจ้าก็ต้องมีความคิดในฐานะราชา ซึ่งแนวคิดอุดมคติของไรเดอร์อย่างที่บอกครับว่าด้วยความคิดในฐานะราชาผู้พิชิตของเขาราชาต้องเป็นแบบนี้คิดกับราษฎรแบบนี้อะไรเงี้ยเขาจะต้องชี้นำทางที่ถูกต้องให้กับเซเบอร์ให้ได้แต่กิลกาเมชเขากลับมองว่าตัวเซเบอร์ควรจะมีวิถีทางของตัวเองและไปให้สุดว่าความปรารถนาของตัวเองนั้นมันจะเป็นจริงได้หรือไม่ได้ยังไงและน้ำตาของความเสียใจของความผิดหวังของเซเบอร์ณจุดๆนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าและน่าลิ้มลองครับผมกิลกาเมชมันก็จะมีแนวคิดที่แบบลึกล้ำของมันไปแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ว่ากิลกาเมชเริ่มมีความสนใจในตัวเซเบอร์ขึ้นมาแล้วด้วยเนาะกลับมาที่เรื่องของวิญญาณวีรชนสองตนนี้อิสกันดาก็ได้บอกกับกิลกาเมชไปนะครับว่าดูท่าเจ้ากับข้าเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสินะเป็นการพูดแนวๆมีน้ำโหหน่อยหนึ่งนะครับและกิลกาเมชก็ท้าทายนิดนึงนะว่าถ้าเจ้ารู้สึกไม่พอใจแล้วก็จะใช้พลังของเจ้าที่มีทั้งหมดมาต่อกรกับข้าดูณตรงนี้เลยไหมล่ะซึ่งอิสกันดาเขาก็มีชั้นเชิงนะครับว่าก็อยากจะทำแบบนั้นอยู่หรอกนะแต่ว่าคืนนี้คงต้องพอเท่านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเป็นค่ำคืนที่วุ่นวายและทุกคนก็เดือดร้อนกันมากมายแล้วนะแล้วกิลกาเมชก็บอกว่าได้งั้นข้าอนุญาตให้เจ้าหนีถ้าเกิดว่าข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าที่อยู่ในสภาพเต็มร้อยแล้วก็ข้าก็คงไม่พอใจหรอกนะอันนี้คือเป็นคำพูดที่กิลกาเมชเขาบอกไว้แต่ตรงนี้ราชาอิสกันดาเขาก็กวนตีนไปอีกนะครับบอกกับกิลกาเมชว่าอ๋อเจ้าเองก็ต่อสู้กับไอ้ตัวดำนั่นมาสินะก็คือเบอร์เซอร์เกอร์ครับผมความเสียหายที่เจ้าได้รับมันก็คงหนักพอสมควรสินะถึงจะยังไม่ต่อสู้กับข้าตอนนี้ครับผมกิลกาเมชก็ฟังและมีน้ำโหนิดนึงก็เลยบอกไปว่าได้งั้นเดี๋ยวข้าจะตอบแทนการท้าทายนั่นด้วยการฆ่าเจ้าทิ้งซะเป็นการลาจากแล้วก็นัดหมายกันเตรียมต่อสู้กันในศึกหน้านะครับและหลังจากที่สองคนนี้แยกย้ายกันไปปุ๊บก็มีเรื่องราวการตัดสินมาในช่วงท้ายครับผมนั่นคือเป็นช่วงตอนที่ ยี่สิบสาม ครับตอนนั้นเป็นช่วงที่มีการเข้าใจผิดของเซเบอร์กับไรเดอร์นิดนึงนะโดยที่ว่าโดยที่ไรเดอร์ถูกเซเบอร์ไล่ตามมาแล้วก็โดนโจมตีใส่รถศึกคู่ใจอย่างก็อดบูไปนั่นเองครับซึ่งเป็นรถศึกกระทิงสวรรค์ที่ถือว่าเป็นรถศึกคันโปรดของอิสคันดาแต่ว่าโดนเซเบอร์จัดการไปแล้วนะครับเท่ากับว่าจะใช้รถศึกคู่ใจอันนี้ไปต่อกรกับกิลกาเมชก็คงจะไม่ได้แล้วแต่ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยเมื่อการตัดสินของสองคนนี้จะต้องมาถึงนะครับเขาก็ได้ต่อสู้กันอย่างเต็มที่นะโดยที่กิลกาเมชก็ถามด้วยนะครับว่ารถศึกคันโปรดไปไหนแล้วบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าจะโค่นเจ้าในสภาพเต็มร้อยอิสกันดาก็บอกแบบติดตลกนะโดนเซเบอร์จัดการไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรข้าก็อยู่ในสภาพเต็มร้อยที่พร้อมจะใช้พลังเต็มที่ในการต่อสู้กับเจ้าอยู่ซึ่งสถานการณ์ก็ไม่ใช่ว่าสองคนนี้เข้ามาเจอกันในศึกนั้นแล้วจะต่อสู้กันเลยเนาะอิสกันดาก็ยังมีการถามถึงกิลกาเมชนะครับบอกว่าไอของที่อยู่ใน Gate of Babylon ของเจ้าเนี่ยนะถ้าเอามาประสานกับกองทัพที่อยู่ในไอโอเนียนเฮไทรอยของข้ามันจะต้องกลายเป็นกองทัพศึกที่สุดยอดมากๆเลยไม่คิดจะมาร่วมมือกับข้าอย่างนั้นเหรอกิลกาเมชก็ตอบไปเลยครับผมว่าราชาไม่จำเป็นต้องมีถึงสองนะแต่สิ่งที่เจ้าพูดเนี่ยมันก็ทำให้ข้าตลกดีแต่ใดๆก็ตามแล้วสมบัติของข้าที่จะเรียกว่าเป็นสหายร่วมศึกได้มีเพียงคนเดียวอ่าซึ่งอันนี้เป็น Easter egg นะครับว่ากิลกาเมชน่าจะพูดถึงเอนคิดูที่เป็นสหายเพื่อนรักของเขาเพียงหนึ่งเดียวตามตำนานของกิลกาเมชนั่นเองครับซึ่งเมื่อกิลกาเมชปฏิเสธไรเดอร์แล้วนะครับทั้งสองคนก็เตรียมเปิดศึกกันโดยที่ว่าอิสคันดาก็มาเลยครับผมไอโอเนียนเฮไทรอยโดยที่ตอนนั้นกิลกาเมชเองก็รู้สึกว่าอาวุธสุดยอดของเขานั้นได้เจอเวทีที่จะใช้งานแล้วครับผมนั่นก็คือโฮกุของเขาเอนูมาเอลิชครับผม กิลกาเมชใช้เอนูมาเอลิสโจมตีเข้าไปทำลายโฮกุไอโอเนียนเฮไทรอยของอิสคันดาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอเขตอาคมสลายไปปุ๊บอิสคันดาก็เอา master ของตัวเองออกมาจากรถศึกตัวนั้นก่อนเนาะพร้อมทิ้งคำพูดให้กับเวเบอร์ผู้เป็น master ของตัวเองเนาะบอกว่าถ้าเจ้ายอมเป็นบ่าวของข้าละก็ยังไงก็ตามแล้วจงเฝ้าดูหลังของราชาของเจ้าให้ดีและหน้าที่ของบ่าวอย่างเจ้าจะต้องกล่าวขานความฝันของราชาของเจ้าสืบไปตัวอิสคันดาเขาก็จะมีมุมนี้ของเขาอยู่แล้วเนาะด้วยฐานะราชาผู้พิชิตการที่เขาเชิญกิลกาเมชมาร่วมเป็นสหายอะไรแบบเนี้ยมันก็คือเป็นความฝันของเขาที่จะไปพิชิตโลกใบนี้ส่วนกิลกาเมชเองก็ยอมรับในแนวคิดนี้ของอิสกันดาประมาณหนึ่งนะว่าความฝันของเจ้ามันเป็นสิ่งที่ข้ายอมรับแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามความฝันจะเลือนหายไปเมื่อเจ้าลืมตาตื่นซึ่งอิสกันดาตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วแหละว่าตัวเองสู้กิลกาเมชไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายก็คือตัดสินใจพุ่งบุกทะลวงเข้าไปนะครับซึ่งจังหวะนั้นคือกิลกาเมชใช้อาวุธจาก Gate of Babylon ยิงโจมตีใส่อิสคันดาอย่างต่อเนื่องเลยครับผมซึ่งไม่มีก็อดบูที่เป็นรถศึกคู่ใจแล้วแต่ตอนนี้ตัวของอิสคันดาเขามีม้าศึกบูเคฟาลัสนะครับซึ่งก็เป็นรถม้าศึกอีกแบบหนึ่งที่ต่อสู้ได้ค่อนข้างโอเคแหละครับแต่ก็โดนอาวุธจาก Gate of Babylon โจมตีเข้าไปซะร่วงเลยแล้วพอม้าศึกร่วงไปแล้วปุ๊บอิสคันดาก็ต้องพุ่งเข้าปะทะด้วยตัวเองนะครับแล้วในจังหวะที่กำลังจะโจมตีถึงตัวกิลกาเมชก็โดนโซ่แห่งสวรรค์เอนิคิโดตึงร่างของอิสคันดาเอาไว้นะครับแล้วก็โดนเอนูมาเอลิชเสียบเข้าแล้วก็ใช้เอนูมาเอลิชเสียบเข้าไปในร่างของอิสคันดาทำให้อิสคันดาได้รับบาดเจ็บจนถึงตายนะตรงนั้นนะครับซึ่งในประโยคที่มีการพูดลากันนะครับกิลกาเมชก็ถามว่าตื่นจากความฝันหรือยังราชาผู้พิชิตแต่อย่างไรก็ตามแล้วถ้าเจ้าต้องการที่จะมาท้าดวลกับข้าแล้วก็มาเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะเพราะอย่างไรแล้วจนกว่ากาลเวลาจะสิ้นสุดโลกใบนี้ก็คือสวนของข้าข้ายืนยันให้ได้เลยว่าสถานที่แห่งนี้จะไม่ทำให้เจ้าเบื่ออย่างแน่นอนก็เป็นประมาณคำพูดของราชาสองตนที่มีให้ต่อกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันเนาะโดยที่ตัวอิสคันดาก็รู้สึกว่าอืมฟังแล้วดูดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเมื่อ Servant ถูกโจมตีเข้าไปขนาดนั้นร่างของเขาก็ได้สลายไปนะครับถือว่าอิสคันดาเนี่ยผมมองแล้วใน Fate Zero น่าจะเป็นคนเดียวที่ทำให้กิลกาเมชได้เอาจริงขนาดนี้นะพอถึงขั้นเอา เอ อาร์ ที่เป็นอาวุธสุดยอดของตัวเองออกมาเนาะเป็นโฮกุเอนุมาเอลิชอย่างนี้ผมก็เลยมองว่าสองคนนี้เขาเป็นคู่ที่เหมาะกันดีมากๆครับผมในฐานะที่ว่าการต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงว่าพออิสกันดาสลายไปปุ๊บกิลกาเมชก็เดินเข้าไปหาเวเบอร์นะครับตรงนี้ผมก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของกิลกาเมชนะว่ากิลกาเมชบอกว่าในฐานะที่เจ้าเป็นบ่าวของราชาผู้พิชิตเจ้าควรจะมีหน้าที่ในการล้างแค้นให้กับนายของเจ้าไม่ใช่หรือส่วนเวเบอร์ก็บอกว่าอิสคันดาสั่งให้มีชีวิตถ้าฉันไปต่อสู้กับนายแล้วก็ฉันตายลูกเดียวเลยนะในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วฉันขอยืนอยู่เฉยๆไม่ต่อสู้อะไรใดๆกับนายทั้งสิ้นซึ่งกิลกาเมชก็ยอมรับแนวคิดนี้นะครับก็เดินจากเวเบอร์ไปณจุดนั้นครับซึ่งตรงนี้เห็นได้เลยว่ากิลกาเมชแม้ว่าเขาจะมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาที่สูงมากและด้วยพลังอำนาจอันมหาศาลอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ใช่ว่าจะฆ่าใครไปเรื่อยเปื่อยนะครับในฐานะการต่อสู้ตัดสินกับอิสคันดาเขาก็ถือว่าเอาชนะในฐานะคู่แข่งคนหนึ่งไปได้แต่ทีนี้สำหรับคนคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของอิสคันดานั้นเขารับเจตจำนงของอิสคันดามาแล้วกิลกาเมชก็ไม่ต้องถึงขั้นเอาชีวิตของเวเบอร์ไปนั่นเองครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวความสัมพันธ์การปรักคารมการต่อสู้ต่างๆนานาที่เราได้เห็นกันของอิสคันดากับกิลกาเมชครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกว่าชอบทั้งกิลกาเมชชอบอิสคันดาในฐานะ servant ที่เป็นคู่ที่เหมาะสมอะไรกันประมาณนี้หรือเปล่าหรือมีประเด็นตรงไหนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ